สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีพิจิกนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะ ราศีพิจิกไพ่อยากบอกอะไรกับ เราบ้าง ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีพิจิกใบที่หนึ่ง 10 เหรียญ 10 เหรียญเนี่ย เป็นเรื่องของผลตอบแทนผลประโยชน์ความมั่งคั่งสมบูรณ์ผลประโยชน์ที่ลงตัว ถ้าถามเรื่องเงินนะเงินเยอะ ถ้าถามเรื่องความรักโอ้ความรู้สึกสุขสมบูรณ์มาก10 เหรียญคือมันเติมเต็มแล้วมันเต็มที่แล้วมันสูงสุดแล้วมันได้ ความเพียบพร้อมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะการงานการเงินความรักมันเพียบพร้อมสมบูรณ์10 เหรียญเต็มเต็มเต็ม limit เลย ถ้าคุยเรื่องเงิน เงินเยอะ เงินเยอะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันใบที่สอง10 เหรียญมาพร้อมกับ the hanged man ช่วงนี้อาจจะต้องไปทำบุญบ่อยขึ้นทำบุญมากขึ้น มีการใช้เงินมากขึ้นเห็นไหม พอจาก10 เหรียญแล้วเจอไพ่ขยายเรารู้เลยว่าเตรียมเงินไว้เยอะๆเลยนะ hanged man เป็นเรื่องของการบริจาคเรื่องของการทำบุญเรื่องของการ อุทิศเสียสละ หากคุณมีความจำเป็นต้องใช้เงิน แน่นอนแล้วว่าของเก่า เก็บ สมบัติเดิมอาจจะต้องถูกนำออกมาขาย ถูกนำมาเปลี่ยนไปเป็นเงิน ในกรณีที่ต้องการใช้เงินเยอะ10 เหรียญ มันเป็นเรื่องของความรู้สึก ความรู้สึกความมั่งคั่งและตอนนี้ คุณอิ่มแล้วอิ่มกับความรู้สึกนี้แล้วคุณอยากจะ หาวิธีหนทางแห่งการดับทุกข์ เป็นไปได้ไหมแฮงแมนห้อยหัวเลยนะ มันจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมุมมอง mindset เรื่องของความคิด เกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกด้วย แต่ที่แน่ๆแหละคุณจะมีเงิน จากการขายของที่คุณไม่เอาแล้วไม่เลือกแล้วไม่ใช้แล้วหรือยอมสละขาย เห็นไหมจะมีเงินมาจากไหนล่ะขายเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเก่า ของเก่าเสื้อผ้าเก่าๆที่ไม่ได้ใช้ ขวดกระมังพลาสติก ถังอะไรนะกระดาษแก้วพวกนี้ เก็บของเก่าขายมีเงินเยอะ เห็นไหม ทีนี้เรามาดูต่อ พลังงานขึ้นมา อยู่บ้านเลยนะอยู่บ้าน <laughs> ราชาถ้วยอยู่ตรงนี้ทำไมเหรออยู่ตรงนี้ อยู่ราชาถ้วย มาพร้อมกับ6เหรียญเห็นไหม อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ต้องไปทำบุญ <laughs> อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ต้องออกไปทำบุญบริจาคอะไรประมาณนี้ มีเกณฑ์นะราศีพิจิกช่วงนี้ก็ตระเวนทำบุญบ่อยขึ้น ใช้เงินเยอะขึ้นทำบุญเยอะขึ้น มีการให้มีการแจกจ่ายมีการใช้เงินให้กับบุตรบริวารลูกหลานลูกน้องลูกจ้าง เงินเต็มที่เลยตอนนี้ มีสภาวะของการใช้เงินแบบรัวๆเลยเหมือนตู้ ATM เลยเงินไหลออกแบบรัวๆ แต่อย่างน้อยที่เงินไหลเพราะว่า เป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นค่าตอบแทนน้ำใจ ก็เหมือนแบบว่าปีใหม่อะไรเงี้ยปีใหม่ไทยเงี้ยเราก็ซื้อของขวัญให้กับลูกจ้างลูกน้องลูกๆหลานๆคนที่มาหาเราที่บ้านเราก็เอาหนุนให้อันนี้ให้ นั่นแหละ ให้ระวังเรื่องนิดหนึ่งเรื่องของการยืมเงิน จะมีคนมาขอเงิน แต่ถ้าคุณอยู่ในสภาวะที่ให้ได้ก็โอเคช่วยเหลือกันไป แต่ถ้าดูแล้วมันเยอะเกินไปคุณก็อาจจะ ลองพิจารณาดูอีกทีหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณในการที่จะให้หรือไม่ให้ นะครับผม ราชาถ้วยในความหมาย ราชาถ้วยคืออะไรอึดอัดใจ จำยอมอึดอัดใจจำยอมทำอะไรไม่ได้อยู่กับที่ไปไหนไม่ได้พอใจที่จะอยู่แบบนี้ ก็อยู่กับบ้านแหละไปไหนไม่ได้ช่วงนี้ก็อยู่กับบ้านเนาะ6เหรียญ ทุ่มทุนซื้อใจทุ่มให้ใจจ้าง ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านก็ใช้เงินให้เงินลูกลูกหลานหลานไป ซื้อใจไป เอาเงินไปให้ไป ช่วงนี้ลูกหลานมาหาที่บ้านก็ใส่ซอง มาเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆหนูๆเด็กๆลูกๆหลานๆบางคนก็ให้เป็นเงินขวัญถุงลูกน้องลูกจ้าง โอเค ทีนี้แหละมันก็เป็นเรื่องของรายจ่ายราศีพิจิกก็เตรียมตัวไว้เลยรายจ่ายช่วงนี้ก็ค่อนข้างเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันเป็นเรื่องของ จ่ายเพื่อเป็นค่าตอบแทนส่วนใหญ่จ่ายเป็นค่าตอบแทนเขาช่วยเราเราช่วยเขา เขาดีกับเราเราก็ดีกับเขาเราก็ให้สินน้ำใจให้เงินเป็นของตอบแทนเพราะว่า6เหรียญ ไพ่6เหรียญคือก็ไม่ได้ให้เยอะอะไรก็ให้ตามคุณภาพ ชั่งแล้ววัดแล้วตวงแล้วถึงให้ โอเคนะราศีพิจิกช่วงนี้พยากรณ์ได้ว่าช่วงนี้จะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง ยุ่งเกี่ยวกับเงินทองทอง บางคนบางท่านก็บอกอะไรอย่างที่บอกเอามีเงินจากการขายของเก่า มีเงินจากการของเก่ามีเงินจากการขายบ้านเก่า บางคนมีบ้านหลายหลังก็ขายไปสักหลังหนึ่ง อะไรอย่างนี้เป็นต้น มีเกณฑ์ได้ซื้อบ้านใหม่ ได้ซื้อที่อยู่ใหม่เปลี่ยนแปลงที่อยู่ใหม่ อย่างนี้ก็พยากรณ์ได้ด้วยเช่นกัน โอเคแหละ ทั้งนี้ทั้งนั้นราชาถ้วยกับ6เหรียญ เป็นพลังงานที่บอกว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหน หยุดอยู่กับบ้านอยู่กับที่เดิมๆถึงอยากจะไปก็ไปไม่ได้อันเนื่องมาจากสุขภาพร่างกายก็ไม่พร้อม ก็ได้แต่ซื้อหนุนเอาซื้อนี่เอาฝากคนนู้นไปซื้อฝากคนนี้ไปซื้ออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับชาวราศีพิจิกแต่ที่แน่ๆมีทั้งรายรับมีทั้งรายจ่ายแต่รายรับมากกว่านะเพราะรายรับเป็น10เหรียญน่ะ รายจ่ายแค่6เหรียญเอง เพราะฉะนั้นยังไงซะก็มีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ